สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube นะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ทำเองครั้งแรก เป็นเลยก็เลยอยากจะมาบอกวิธีนะคะ ให้สำหรับคนที่ยังทำแล้วทำไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นหัวเชื้อที่เราทำไว้นะคะ ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่เราต้องทำเป็นอาหารสำหรับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือผงชูรสยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนนะคะ หนึ่งช้อนแกงต่อไข่หนึ่งฟองนะคะ วันนี้เราจะทำ หนึ่งช้อนแกงนะคะ แล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟอง ก็เท ผงชูรสลงไปใน ภาชนะที่เราจะใช้ผสมนะคะ แล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยนะคะ ที่เอาผงชูรสใส่ไปก่อน เพราะว่ามันจะได้ลงไปอยู่ข้างล่างง่ายๆเนาะ ถ้าเราตอกไข่ก่อนแล้วใส่ผงชูรสเนี่ย มันก็จะติดอยู่ที่ด้านบนนะคะ ทีนี้อ่ะไข่ไม่ลง เดี๋ยวเจาะไข่แดงนิดนึงอ่ะลงไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเปลือกไข่ก็อย่าทิ้งนะคะ เก็บไว้ตากไว้ให้แห้งแล้วก็ทำให้ละเอียด เปลือกไข่เนี่ย เป็น ปุ๋ยของพืชได้นะคะ เราก็จะหยิบมาประมาณหนึ่งมือนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็ที่ต่างว่าคือเปลือกไข่หนึ่งฟองโดยประมาณนะคะ อันนี้ก็ประมาณคร่าวๆเอาเนาะ แล้วแต่ใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ แล้วแต่นะคะ ปิดฝาเขย่า เปลือกไข่นี่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เขย่าให้ ไข่เปลือกไข่ละลาย เขย่าให้ผงชูรสละลายนะคะ เปลือกไข่ก็จะเข้ากัน สามอย่างเข้ากันดีแล้วเนี่ย เราก็เตรียมไปใส่อาหารให้จุลินทรีย์กันเลย น้ำวันนี้ที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นน้ำขวด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เป็นน้ำบ่อปลาค่ะ ที่ที่บ้านมีบ่อปลาบ่อใหญ่เนาะ ก็เลยเอาน้ำจากบ่อปลามานะคะ ใส่ลงไปแล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เราทำไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ประมาณก็ลองเพื่อนๆกะดูก็ได้เยอะหรือน้อยก็ได้นะคะ ใส่เยอะก็จะแดงไว ใส่น้อยก็แดงช้านิดนึง สำหรับคนที่ยังไม่มีหัวเชื้อนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ ทีนี้ก็เขย่านะคะ ให้เข้ากันค่ะ พอเขย่าแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็เติมให้ครบทุกขวดเลยเนาะ ถ้าขวด หนึ่งจุดห้า ลิตร คือ หนึ่ง ขวดต่อหนึ่งช้อนนะคะ นี่ก็คือชุด ชุดที่สองที่เราทำไว้แต่เขาไม่แดงนะคะ เราก็จะเอาอาหารเติมลงไปเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วก็ เติมจุลินทรีย์หัวเชื้อ หัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่เรามีแล้วนะคะ ใส่ลงไป อันนี้ทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ แต่น้ำเนี่ยขวดนี้นะคะ น้ำเยอะเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะต้องเทออกก่อนนะคะ เพื่อให้เขามีพื้นมีอากาศในการหายใจแล้วก็ มีพื้นที่เวลาเขย่าด้วยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เขย่าให้เข้ากันเลยนะคะ พอเข้ากันดีแล้วเนี่ย แนะนำที่วางนะคะ ควรวางในที่ร่มลำไรนะคะ เพราะว่าชุดที่สองที่เป็นสีเขียวนั่นน่ะ เราวางตากแดดไว้เลย แล้วปรากฏว่ามันไม่เป็นนะคะ อ่านี่นะคะ วางไว้ที่แดดลำไรนะคะ นี่ก็คือวันแรกนะคะ ที่เราวางไว้ วันแรกที่วางไว้นะคะ ในแดดลำไรนะคะ ด้านหลังก็ยังขาวๆอยู่นะคะ ส่วนอันหน้าที่เห็นแดงๆอยู่นะคะ นี่ก็คือที่เราทดสอบขยายไว้ก่อนที่เราจะ ทำให้ดูนะคะ ว่าแดงจริงๆในสามวันนะคะ อันนี้ก็คือวันที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เห็นความแตกต่างเลยนะคะ ว่าจากน้ำใสๆก็เริ่มเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีออกแดงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าสามวันแดงจริงไหมนะคะ ค่ะและนี่ก็คือวันที่สามนะคะ วันที่สามของที่เราได้ทำการ ทั้งทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใหม่แล้วก็ขยาย อ๋อจริงๆมันคือการขยายจุลินทรีย์นั่นแหละนะคะ เพราะว่าเราได้เอาหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเติมลงไปด้วย ก็จะใช้เวลาเร็วขึ้นนะคะ ก็ถ้าถูกใจนะคะ ชอบในคลิปวิดีโอนี้ ก็ช่วยส่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้ามีข้อผิดพลาด ที่ยังต้องปรับปรุงก็ช่วยบอก ให้ด้วยนะคะ จะได้นำมาปรับปรุงต่อไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ